คอนเทนเนอร์โชว์เคสรีวิวตู้คอนเทนเนอร์ร้านกาแฟออฟฟิศคอนเทนเนอร์ สวัสดีครับท่านผู้ชมคอนเทนเนอร์โชว์เคสมีมากกว่าตู้คอนเทนเนอร์ วันนี้ผมพาท่านผู้ชมมารีวิวตู้คอนเทนเนอร์ที่นำไปดัดแปลงเป็นร้านกาแฟหรือออฟฟิศได้นะครับ จากหลายๆคลิปที่ผ่านมาจะมีรายละเอียดของตัวตู้คอนเทนเนอร์และตู้ประกอบใหม่ ถ้ารูปแบบไหนที่เหมือนกันเนี่ยผมจะไม่ได้รีวิวนะครับต้องขออนุญาตข้ามหรือทางท่านผู้ชมเนี่ยสามารถไปรีวิวในดูรีวิวในคลิปที่ผ่านมาได้แต่ใบนี้มีความแตกต่าง นะครับในตู้คอนเทนเนอร์ที่ดัดแปลงผมพามาชมรายละเอียด ของตัวตู้ใบนี้กันเลยครับ ตัวตู้ใบนี้เป็นตู้คอนเทนเนอร์ขนาด 20 ฟุต กว้าง 2.44 เมตร ยาว 6 เมตร 6 เซน สูง 2 เมตร 60 รายละเอียดของตัวตู้เป็นตู้คอนเทนเนอร์เกรดส่งออก อย่างที่เห็นครับก็จะเป็นสีต่างๆนะครับแล้วก็นำมา ดัดแปลงโดยการขัดสนิมและพ่นทับด้วยสีจริงและสีรองพื้นของ TOA Krypton อย่างในภาพเป็นสีม่วงที่ทางลูกค้าสั่งทำอันนี้ส่งที่จังหวัดนนทบุรีนะครับ รายละเอียดของตัวตู้ด้านหน้า จะมีประตูนะครับบานเลื่อนสลับขนาด1เมตร80 สูง 2 เมตรจำนวน 1 ชุดเป็นบานเลื่อนสลับกรอบอลูมิเนียมสีขาว หน้าต่างเป็นแบบ ด้านล่างจะเป็นบาน fix ขนาดกว้าง 50 เซนสูง 1 เมตรและข้างบนเป็นบานกระทุ้งขนาดกว้าง 50 เซนสูง 1 เมตรเหมือนกันก็จะกลายเป็นสูง 2 เมตรแล้วก็แบ่งครึ่งช่วงละ 1 เมตรเป็นบาน fix และบานกระทุ้งนี่คือรายละเอียดด้านหน้ากันครับ ส่วนด้านข้างด้าน2เมตร44ของตัวตู้ จะมีการตัดวางเฟรมและติดตั้งกระจกบาน fix เพื่อเป็นบานเปิดของช่องแสง ขนาด 1 เมตรคูณ 2 เมตร อย่างที่เห็นครับกรอบอลูมิเนียมเป็นสีขาว นี่คือในส่วนของด้าน 2.44 เมตร ในส่วนของด้านหลัง 6 เมตรกันบ้างครับ ด้านหลัง 6 เมตรจะเป็นด้านทึบของตัวตู้และจะมีการติดตั้งตำแหน่งของพัดลมดูดอากาศฮาตาริขนาด 6 นิ้วแบบมีฝาครอบรุ่นใหม่ 1 ชุด แล้วก็มีการ ติดตั้งตัว power plug สำหรับต่อไฟเข้าแบบกันน้ำทั้งตัวผู้ตัวเมียอีก 1 ชุดและมีสายกราวให้ตอนนี้เรา test ระบบไฟอยู่นะครับตู้ใบนี้ผ่านการ test อุโมงค์น้ำกันรั่วซึมพร้อมการรับประกันให้ 1 ปีเรียบร้อยแล้ว ในส่วนของด้านข้างที่เป็นฝาประตูตู้เดิม ตรงนี้ยังสามารถเปิดได้ตามปกตินะครับ และจะมีตำแหน่งของบาน fix ขนาด 20 เซนสูง 1 เมตรจำนวน 2 ชุดซ้ายขวา แผ่นเพจของตู้ยังอยู่ครบ สายยูหูตู้ แล้วก็ตัวล็อกต่างๆสามารถล็อกได้ตามปกติครับนี่คือรายละเอียดของตัวตู้ภายนอกของคอนเทนเนอร์ 20 ฟุตที่ดัดแปลงเป็นร้านกาแฟ เดี๋ยวผมพามาดูรายละเอียดภายในกันต่อนะครับ หลายๆท่านถามว่ามันสามารถดัดแปลงตำแหน่งของประตูหน้าต่างก็สามารถ ดัดแปลงได้ตามความต้องการของทางลูกค้าเลยนะครับ เดี๋ยวผมปิดประตูก่อนเพื่อความเงียบ มาดูในตำแหน่งของรายละเอียดภายในกันบ้างครับ รายละเอียดภายในตู้ใบนี้ก็คือขัดทำสีภายในเป็น G007 ของ TOA Clipton ตู้ควบคุม Load Center Main Circuit 63 Circuit 32 20 และ 16 ตรงนี้เป็นของช้างนะครับ ต่อจาก Power Plug เมื่อสักครู่ ก็คือต่อไฟเข้าและสามารถใช้งานได้ทันที และตำแหน่งตรงนี้ก็มีการติดตั้งปลั๊กคู่กาวของ Panasonic อีกหนึ่งชุด สายไฟเราเน้นเดินในท่อใช้ของยาซากินะครับ นี่คือตำแหน่งของไฟฟ้า ในส่วนของด้านทางเข้าเมื่อสักครู่ จะเป็นตำแหน่งของสวิตช์ปิดเปิดของ Panasonic ซึ่งจะเป็นการควบคุม 2 ระบบก็คือ ควบคุมตำแหน่งของหลอดไฟครับ แล้วก็ควบคุมพัดลมดูดอากาศ นี่เปิด นี่ควบคุม หลอดไฟเป็นโคมขนาด 6 นิ้วสี่เหลี่ยม พร้อม LED 10 วัตต์ 6 ชุด นะครับนี่คือตำแหน่งต่างๆ แล้วก็ไล่มาใต้ของสวิตช์ปิดเปิดจะเป็นปลั๊กคู่กาว Panasonic ตรงนี้อีก 1 ชุด รายละเอียดภายในตัวพื้น ไม้เดิมของตัวตู้และปูทับด้วยกระเบื้องยางลายไม้หนา 2 มิลของแมสพร้อมอย่างที่เห็นครับ แล้วก็จะมี หน้าต่างบานกระทุ้ง อันนี้คือผมเปลี่ยนให้ดูนะครับ ก็จะมีให้ 3 ชุด เหมาะสำหรับเป็นร้านกาแฟหรือออฟฟิศได้ ระบบต่างๆของเครื่องปรับอากาศ อันนี้เราติดตั้งหน้างานเพราะว่าตู้จะเข้าค่อนข้างยาก แต่มีรางไฟเผื่อให้หมดแล้ว อันนี้คือตำแหน่งของพัดลมระบายอากาศครับตอนนี้ 6 นิ้ว8 นิ้วครับ นี่คือภายในของตัวตู้ใบนี้ทั้งหมดครับ ก็จะเห็นได้ว่าโปร่งโล่งสบายแล้วก็ติดเครื่องปรับอากาศก็สามารถที่จะเก็บความเย็นได้ เพราะทางนี้ลูกค้าก็ไว้ในอาคารนะครับ ก็สามารถที่จะติดแอร์แล้ว อุณหภูมิภายนอกก็จะไม่ได้ร้อนเท่าไหร่ภายในก็จะเย็นนะครับตัวนี้ โอเค นี่คือรายละเอียดภายนอก ของตัวตู้และภายในของตัวตู้ใบนี้นะครับ ก็สีสามารถสั่งเลือกได้ทุกสีนะครับของ TOA Clipton หรือว่า TOA Shokoku ตัวนี้หากท่านลูกค้าท่านใดสนใจสามารถติดต่อได้ที่ฝ่ายขายที่เบอร์ 08-9999-5345 หรือที่ Line Official ของทางบริษัท @containershowcase ข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ www.containershowcase.com ในหน้าแรกนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง Container Showcase ด้วยครับ ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม สวัสดีครับ